สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาแนะนำตัว แนะนำเพจวัสดุบางคน เคยติดตามเพจวัสดุเราแล้ว แต่ว่ายังไม่แน่ชัดว่าเรามีขายอะไรบ้าง สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ชื่อวาวนะคะ มาจากบริษัท APLUS+ ค่ะ เป็นบริษัทที่จำหน่ายวัสดุก่อสร้างนะคะ จะมีตั้งแต่เหล็กค่ะจากที่ลูกค้าเห็นด้านหลัง จะมีเหล็กไม้เทียม แล้วก็งานโฟมค่ะ กระเบื้องยางลามิเนต หลังคาสำเร็จรูปค่ะ ผนังสำเร็จรูป อุปกรณ์ที่ใช้เป็นระบบน็อกดาวน์ทั้งหมดของเรามีขายหมดค่ะ เหล็กของบริษัทเรานะคะ ก็จะมีเป็น เหล็กกล่องค่ะ เหล็กกล่องแบนกล่องเหลี่ยม ท่อกลม ท่อประปา แล้วก็ท่อ GI ไปเรียบ แล้วก็จะมีเป็นตัว Z ค่ะ นี้จะเป็นตัว Z ตัว Z นะเอาไว้ทำงานโครงหลังคาพวกงานโกดังที่ต้องรับแรงสูงตัวนี้ ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นตัว Z ตัว C ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น C ไลลิฟธรรมดาค่ะ นี่จะเป็น C ไลลิฟธรรมดาค่ะ เหมาะสำหรับงานโครงสร้างทั่วไปงานหลังคา ใช้ได้ ในร่มก็ได้ ภายนอกก็ได้แต่ภายนอกแนะนำให้ทาสีค่ะ ตัวนี้จะเป็น GI ค่ะ จะเป็น P Zinc Galvanize จะเป็นเหล็ก P Zinc Galvanize ค่ะ ตัวนี้ของเราก็มีจัดโปรอยู่นะคะพี่ ตัวหนาก็มีค่ะ มีหนาตั้งแต่1มิลถึง2มิล3 3มิล2ตามมอกเลยค่ะ แต่ว่าบางตัวก็ยังไม่มีมอกนะคะ แต่ส่วนใหญ่ของเราตอนนี้มีมอกหมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ หรือเหล็กดำเหล็กชุบกัลวาไนซ์มีหมดค่ะ แล้วก็งานกล่องเล็กก็มี กล่องเล็ก อันนี้น่าจะเป็นประมาณนิ้วคูณนิ้ว เหล็กซิงค์กล่องเล็กก็มีค่ะ ตอนนี้เราก็มีมอกกันหมดแล้ว เนาะ ตอนนี้ถูกกฎหมายกันแล้วใช้ได้หมดค่ะ งานรั้วงาน ตกแต่งระแนง อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดค่ะ มีความหนาเท่ากันคือตั้งแต่1มิลถึง2มิล3 3มิล2มีหมด อันนี้จะเป็นรางน้ำค่ะรางน้ำชุบกัลวาไนซ์จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ใช้กับงานโครงสร้างค่ะ รางน้ำตัวนี้ก็ขายดีค่ะ ขายดีตั้งแต่2นิ้ว3นิ้ว4นิ้วขึ้นไป5นิ้ว6นิ้วก็มีค่ะ ตัวนี้ของเราจะทำสต็อกด้วยนะคะ เป็นรางน้ำชุบกัลวาไนซ์ ใช้เกี่ยวกับงานราชการทำได้มีใบ cer ค่ะมีใบรับประกัน มีใบ cer มีใบรับประกันมี cer ชุบให้ นะคะถ้าเป็นงานราชการหรืองานสเปคเนี่ยแนะนำ สามารถเอาไปใช้ได้ถ้าลูกค้าแบบสมมติว่าเป็นงานสเปคต้องการใช้ที่มีเขาเรียกมีเอกสารรับรองอะไรเงี้ยสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะของเราสามารถทำให้ได้หมดแล้วก็มีเอกสารรับรองให้นะ ต่อไป ตัวที่สต็อกก็จะมีอีกอย่างก็คือจะเป็นเพจค่ะอันนี้จะเป็นเหล็กเพจนะคะเอาไว้รองพวกงานเสา เดี๋ยวหาเสาให้ก่อนนะ เนี่ยจะเป็นรองงานเสาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยิงโบยิงน็อตลงพื้น เพจอันนี้ก็ เราก็สต็อกเหมือนกันค่ะลูกค้าสต็อกตั้งแต่100มิลก็คือ4นิ้ว5นิ้ว6นิ้ว6นิ้วอ่ะขอโทษ4นิ้ว5นิ้ว6นิ้วสต็อกหมด แต่เราจะไม่ได้เจาะรูไว้ให้นะคะลูกค้ารูเราก็จะมีแค่เหมือนเป็นรูนำอะค่ะอันนี้เราเป็นงานชิ้นตัวอย่าง อันนี้เป็นงานชิ้นตัวอย่างค่ะ อันนี้เป็น เกรดชุบ galvanize ค่ะ เป็นเกรดชุบ galvanize ค่ะ มีความหนาตั้งแต่6มิล9มิล10มิล12มิล ตัวนี้มีสต็อกค่ะจริงๆแล้วของเรามีสินค้าที่จำหน่ายใน Lazada ด้วยนะถ้าหากลูกค้าสนใจเดี๋ยวไงวาวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันเนาะใน Lazada ก็มีค่ะสำหรับงานใช้บ้านทั่วไป ก็จะมีพวกเครื่องมือช่างเหล็กที่ลูกค้าอยากใช้แค่แบบ6เหล็กมัน6เส้นเอ้ยขอโทษค่ะเหล็กมัน6เมตรเผื่อลูกค้าอยากใช้แค่1เมตร2เมตร3เมตรเนี้ยเราก็สามารถตัดได้แต่ว่า Lazada เขาจะส่งได้แค่2เมตร ใช่ GI ข้อแตกต่างระหว่างเหล็ก GI กับ Hot Dip ใช่ไหมคะอันนี้ จะเป็นเหล็ก Hot Dip ส่องกระแสงจะเห็นไหม อันนี้จะเป็นสี Hot Dip นะคะจะเป็นเกรด Hot Dip galvanize ก็คือเราเอาวัตถุดิบที่เป็นเหล็กดำค่ะเอามาชุบ galvanize ชั้นเคลือบเขาก็จะเป็นประมาณ60 ไมครอนขึ้นไปนะคะแล้วแต่ประเภทเหล็กแล้วก็ความหนาค่ะ ส่วนอันนี้ ส่วนตัวนี้สีมันไม่ค่อยต่างกันเลยนะในกล้องส่วนอันนี้จะเป็น เกรด GI ค่ะเกรด GI ก็คือการที่เราเอาคอยม้วนนะคะเอามารีดพับขึ้นรูปแล้วก็เชื่อมไฟฟ้าจะเป็นการรีดเย็นค่ะ เหล็กมันก็จะมีรอยต่อ ตามนี้ ถ้าเป็นงานท่อกลมหรือท่อเหลี่ยมเลยถ้าเป็นซิงค์อ่ะจะ มีรอย เห็นไหมลูกค้าจะมีเป็นรอยเขาเรียกรอยเชื่อมอะค่ะอย่างนี้ ถ้าถามว่า ความแตกต่างจริงๆแล้วอ่ะไม่ค่อยแตกต่างนะคะคุณสมบัติคล้ายๆกันแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าอายุการใช้งานอย่างสมมติว่าถ้าเป็นเหล็ก hot dip galvanize ถ้าลูกค้าอยู่ ใกล้น้ำใกล้ทะเลสารเคมีสารกัดกร่อน แนะนำจะใช้ hot dip galvanize ค่ะ hot dip galvanize ส่วนใหญ่จะเป็นงานราชการงานสเปคงานโรงงาน ลูกค้าที่ใช้งานบ้านตัวเองหรืออะไรเงี้ยเขาก็อยากได้สิ่งที่ดีเขาก็ใช้ hot dip galvanize บ้างส่วนตัวเนี้ย ทนต่อสนิมเหมือนกันค่ะทนกัดกร่อนเหมือนกันแต่ว่าทนน้อยกว่าอย่างตัวเนี้ยทน 50-60 ปีแต่ว่าถ้าเป็น GI เนี่ย 5-10 ปีค่ะ 5-10 ปีนี้แนะนำให้ลูกค้าทาสีกันสนิมทับด้วยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วสนิมอะมันเกิดได้หลายปัจจัยค่ะสนิมเกิดได้จากอะไรบ้างเกิดได้จากรอยตัดรอยต่อค่ะรอยตัดรอยต่อของเหล็กที่เราใช้ทำงานถ้าเรา ตัดเชื่อมต่อแล้วไม่แต้มที่กันสนิมอะ ยังไงก็เกิดสนิมค่ะเผลอๆอะเราเจาะรูใช่ไหมเกิดจากสกรูก่อนพอสกรูปุ๊บมันมาโดนเหล็กก็คือเกิดสนิมเหมือนกันละอองสนิมจากลูกหมูที่ตัดก็เป็นได้เหมือนกัน ก็เลยมันมีโอกาสขึ้นได้ หลายๆปัจจัยค่ะแต่ว่า ด้วยวัสดุของมันแล้วเนี่ยมันป้องกันสนิมอยู่แล้วค่ะถ้าเป็น hot dip อะอยู่ริมทะเลอยู่ได้เลยยาวๆพวกงานท่าเรืองานที่เขาอยู่ก่อนไงส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวนี้กัน ใช้ hot dip galvanize ก็คือเป็นเหล็กชุบ galvanize นั่นเองแต่ถ้าสมมติว่าอ่ะพี่อยากทำหลังคา พี่ใช้ hot dip galvanize ได้ไหมใช้ได้ค่ะแต่จริงๆแล้วพี่ใช้ zinc อ่ะก็เพียงพอเพราะว่ามันอยู่ในร่มเราเคยไปพวกแบบงานที่เขาทำ greenhouse อะไรเงี้ย เขา โดนความชื้นตลอดนะคะแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะใช้เป็นตัว zinc เขาก็เลือกที่จะใช้เป็นตัว zinc มันก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งอะค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ไปแช่น้ำแช่อะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยใช้ได้พอตัวเนี้ยใช้ได้เพียงพอค่ะ ราคาก็ราคาต่างกันประมาณ50-60% ราคาต่างกันอยู่ค่ะ 50-60% ทำรั้วเหรอคะ รั้วบ้านธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่รั้วกันชนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม รั้วกันขโมย กันรถชนกันรั้วธรรมดานะ รั้วธรรมดาก็ใช้เป็น ซิงค์ก็ได้ค่ะแล้วพี่ก็ทาสีเอา ซิงค์ตัวหนามันก็มีตัวบางก็มีค่ะเดี๋ยวนี้คือสมัยก่อนอะซิงค์อาจจะไม่ค่อยทำหนา แต่มาในยุคปัจจุบันอะคนมันใช้กันแพร่หลายค่ะมันใช้คนใช้กันเยอะค่ะก็เลยแบบ ทำตัวหนาเข้ามาคือสามารถใช้เป็นเสาได้เลย ใช้เป็นโครงสร้างได้เลย ถ้าทำเป็นรั้ว ก็ จริงๆแล้วแนะนำ GI ดีกว่าค่ะ safe กว่าด้วย แล้วก็จะมีเป็นท่อประปาค่ะ อันนี้จะเป็นท่อประปาค่ะ จะเป็นท่อประปาก็จะมีหลายเกรดเหมือนกันค่ะ ตัวนี้คาดแดง คาดแดงจะเป็นท่อประปา zinc ค่ะ เป็นท่อประปานะ คาดแดงแต่ว่า ไม่เหมาะกับการใช้งานระบบน้ำค่ะ เพราะมันเป็น zinc แล้วก็จะมีคาดน้ำเงิน คาดน้ำเงินก็จะมี2เกรดเหมือนกันค่ะ ก็คือมี เหมาะกับใช้งานประปาจริงๆเลย ก็คืองานระบบงานท่อแรงดันงานอะไรเงี้ยใช้ได้ กับเป็นท่อประปาคาดน้ำเงินที่ไม่เหมาะกับการใช้เกี่ยวกับระบบน้ำ เวลาลูกค้าถามเข้ามาวาวเลยจะถามว่าลูกค้าใช้งานเกี่ยวกับอะไรเราจะได้แนะนำถูกว่าลูกค้าอยากใช้เป็นแค่เป็นโครงสร้างแต่อยากได้แค่ท่อหนา ท่อหนาก็คือท่อคาดน้ำเงิน ท่อประปาจะมี3สี มีแดงนะคะ มีน้ำเงิน และก็มีเหลือง แดงเหลืองน้ำเงินต่างกันยังไง สีแดงจะเป็นท่อ บาง ท่อบางตั้งแต่1มิล1มิลขึ้นไปไม่ถึง2มิล แต่ถ้าขยับมาเป็นคาดเหลืองอะคาดเหลืองจะเป็นมิล9 2มิล2มิล3ค่ะ ถึง2มิล5นะ บางตัวก็มี2มิล5ถ้าเป็นท่อใหญ่ แต่ถ้าเป็นคาดน้ำเงินจะเป็นท่อหนา หนาตั้งแต่เท่าไหร่หนาตั้งแต่2มิล5ขึ้นไปถึง3มิล3มิล4มิลมีหมดอ่ะพี่6นิ้วก็มีค่ะ4มิล5แต่ว่าท่อคาดน้ำเงินกับเหลืองจะมีไซส์ที่เยอะกว่าและใหญ่กว่าคาดแดง เพราะว่าถ้าเป็นท่อคาดแดงเขาไม่ค่อยทำใหญ่ เพราะว่ามันทำได้ไม่หนามาก จะเป็นท่อไซส์เล็กค่ะ แล้วก็ความหนาไม่หนามาก จะเป็นท่อบาง ทำเต็นท์ทำโรงเรือนทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้คาดแดงหรือว่าไม่คาดเลยก็มี ตัวไม่คาดเลยก็มีค่ะ ไม่คาดเลยก็คือใช้งานโครงสร้างธรรมดาทั่วไปได้ กันชนรั้ว ถ้าท่อไม่คาดจะเป็นท่อซิงค์นะคะ จะเป็นท่อซิงค์นะ จะเป็นท่อสังกะสี งานรั้ว งานเต็นท์รถ งานกรีนเฮาส์ โครงสร้างทั่วไปอะค่ะ ใช้ได้หมด จริงๆแล้วนะ มันต้องขึ้นอยู่กับความหนา ที่เราสต็อกก็จะมีอีก ก็คือเมื่อกี้ที่บอแจ้งไปที่เราสต็อกใช่ไหม ก็จะมีรางน้ำ มีเพจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีเหล็กฉาก เหล็กฉากอันนี้จะมีเป็น หลายไซส์เนาะ แต่เหล็กฉากของเราจะมีเป็น hot dip galvanize อย่างเดียวค่ะ ขอโทษค่ะ แล้วก็มี GI ด้วย แต่ GI จะเป็นเหล็กเกรดบาง นี่เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้จะเป็นเหล็กหลัก <laughs> เหล็กฉาก เหล็กฉากค่ะ เหล็กฉากของเราส่วนใหญ่ก็ใช้มอกลงใหญ่หมดนะคะ มีใบเซอร์เหล็กมอกเหล็ก แล้วก็ใบเซอร์ชุบให้เหมือนกัน โกดังของเราจะมีหลายที่ค่ะ แต่ว่า sales office จะอยู่เอกชัยบางบอนค่ะ แล้วก็โกดังเราจะอยู่เส้นเอกชัยเหมือนกัน เอกชัย132เอกชัย132ค่ะ ที่เก็บเหล็กนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเหล็กชุบค่ะลูกค้า อันนี้ฉากชุบก็มีนะ มีตั้งแต่40มิล50มิล แล้วแต่ความหนาค่ะ 4 มิล 5 มิล 6 มิลมีหมดค่ะ นะ ส่วนใหญ่อันเนี้ย ลูกค้าว่าเราจะไปใช้งานหลากหลายมากเลยนะเหล็กฉาก ทั้งงานตกแต่งงานโครงสร้าง ที่ใช้บ่อยอะโซลาร์เซลล์ค่ะลูกค้า เราก็ขายนะคะ งานโซลาร์เซลล์มีปิดไปหลาย job เหมือนกัน แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจอะไรเงี้ยลองสอบถามเข้ามาได้ สเปคงานโซลาร์เซลล์เรามีหมดค่ะ เอกสารรองรับเรามีให้หมด ลูกค้าไม่ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่กับที่ไหนเลย มาที่นี่ปุ๊บลูกค้าถามปุ๊บเราส่งเอกสารให้ได้หมดเลย ความหนาของการชุบเรียกว่าอะไรครับ ชั้นเคลือบ galvanize จะเรียกเป็นไมครอนค่ะ แล้วแต่ความหนาค่ะ พอดีว่า วันนี้วาวไม่ได้เอาไอตัววัดมา เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยววาวจะมาวัดให้ดูนะคะ จริงๆแล้วตัวฉากอะเคยวัดแบบสูงสุดเป็นร้อยเลยนะ สวัสดีค่ะคุณปีชา เหล็กเส้น9มิลใช่ไหมคะ เส้นกลมเหรอคะ เหล็กเส้นกลมใช่ไหม เขาว่ามีแต่เกรดพับนะคะพี่ ใช้ได้ใช่ไหมคะ <coughs> เดี๋ยวหนูดูให้พี่ ถ้าเป็นเหล็กเส้น9มิลอ่ะ หนูขายเป็นกิโล หนูขายเป็นกิโลค่ะ ทัก inbox เข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูให้แอดมินแจ้งกลับให้ เหล็กเส้นกลม9มิลมีค่ะ ตอนนี้ราคาเหล็กกำลังอยู่ในขาลง แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นอีกทีเมื่อไหร่นะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าด่วนใช้อ่ะ หนูแนะนำให้เก็บไว้เลย ช่วงนี้นะ แจ้งได้เลยค่ะว่าอยากได้มอกหรือว่า หย่อน แต่ส่วนใหญ่แล้วเหล็กเส้นอ่ะ หนูจะขายแต่มอกค่ะ หนูไม่ค่อยขายตัว ลงทั่วไป ส่วนใหญ่ขายแต่มอกลงใหญ่ค่ะ เหล็กสกายเหล็กอะไรนะ เหล็กตาต้า มีค่ะคุณปีชา ใช้เป็นงานเสางานพื้น งานอะไรคะ ไวเมดก็มีค่ะ สั่งถักได้ตามไซส์เลย เหล็กดำก็มีนะคะ เหล็กดำทั่วไปมีเหล็กกล่อง เหล็กกลม เหล็กแบน flat bar เหล็กเส้น ท่อกลม ท่อเหลี่ยมเนี้ยมีหมด เหล็กเส้นเราก็มีส่งหลายหน้างานเลยค่ะ ส่งเป็นแบบ 4-5 คันรถอะต่อเดือน แต่ไปไกลไปยะลา <laughs> ไปยะลาค่ะไปสร้างมัสยิด รางน้ำมีสต็อกค่ะ มีโปรเหล็กกล่องนะคะพี่เหล็กกล่อง hot dip เดี๋ยวว่าดูใส่ให้แป๊บหนึ่งนะ รางน้ำมีสต็อกนะคะ คุณหนูโตเกียวหมวยหมวยมีสต็อกนะคะลูกค้ามีตั้งแต่2 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้ว6 นิ้ว5 นิ้วไม่แน่ใจมีเปล่าตรวจสอบถามเข้ามาได้ค่ะถ้าสนใจทักเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะแล้วบอกว่ามาจากหน้าไลฟ์สดค่ะเดี๋ยวแอดมินจะให้ราคาพิเศษให้เลย มีโปรเหล็กกล่อง hot dip galvanize ค่ะ มีโปรเหล็กกล่อง hot dip galvanize ลด 10% เดี๋ยววาวดู ไซส์ให้นะว่ามีไซส์ไหนบ้าง กรุงเทพส่งฟรีไหมคะขึ้นอยู่กับจำนวนค่ะลูกค้า ถ้ามีงานพ่วงก็ไปได้ค่ะ ถ้าในเมืองอาจจะมีค่าจะส่งนะเพราะว่ามันเป็นเหล็ก6 เมตรค่ะ ถ้าในเมืองอาจจะมีค่าจะส่งบ้างเป็นงานพ่วงส่ง เหล็ก hot dip นะคะตอนนี้ของทางเอพ APLUS WATSADU นะคะจัดโปรโมชั่นนะคะ เหล็กกล่องชุบ galvanize 2x2 หนา2 มิล 3เป็นเหล็กเกรดมอกนะคะปกติแล้วราคา 1,280 บาทนะคะตอนนี้ลดเหลือ 1,152 บาทค่ะลดเหลือ 1,152 บาทค่ะเฉพาะในไลน์นี้นะคะหรือว่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้ค่ะว่ามาจากไลน์แล้วก็ทัก inbox เข้ามาได้เลย1280ใช่ไหมลบ1152ลดไปตั้ง128 บาทนะพี่ถ้าสมมติว่าพี่ซื้อ10เส้น ซื้อ10เส้นก็ลดไป1,000 กว่าบาทแล้วอะ คุ้มนะ2x2 พี่ใช้ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง ใช้ทำกล่อง ขอโทษค่ะใช้เหล็กกล่องทำโครงสร้างได้ทำรั้วได้จากปกติราคา 1,280 บาทค่ะลดเหลือ 1,152 บาทค่ะเฉพาะในไลน์เท่านั้นนะคะถ้าลูกค้า มาดูไลฟ์ย้อนหลังได้ค่ะรบกวนแคปหน้าจอนะคะแล้วก็ทัก inbox ได้ค่ะมันจะ มีจัดโปรโมชั่นจนกว่าสินค้าจะหมดค่ะตอนนี้มีสต็อกอยู่บ้างค่ะ ตอนนี้มีสต็อกอยู่บ้างค่ะประมาณหลายมัดอยู่ค่ะลูกค้า เหล็กกล่องชุบ galvanize 2x2 หนา2 มิล 3ค่ะจัดโปรโมชั่นนะคะจากราคาปกติ 1,280 บาทค่ะลดเหลือ 1,152 บาทค่ะเป็นเหล็กชุบ galvanize ค่ะลูกค้าสามารถใช้งานได้หลายอย่างนะ 2x2 อ่ะจริงแล้วพี่ซื้อเก็บไว้ก็ได้ถ้าแบบสมมุติว่าใครเป็นผู้รับเหมา หรือว่ามีโครงการที่จะใช้งานในอนาคตในภายภาคหน้า 2x2 จริงๆแล้วงานเขื่อนงานราชการอะไรเงี้ยใช้เยอะนะ เหล็ก GI เหล็ก GI เราก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เหล็กซิงค์เราก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะอีกรายการหนึ่ง อ๋อ
เข้ามาสอง
มีค่ะมีขาย Lazada ค่ะ Lazada มีค่ะ
ที่ตรง
เดี๋ยวว่าให้แอดมินใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะลิงก์
อันนี้มีแต่อันเดียว
Lazada จะมีตั้งแต่สี สีเทาก็ galvanize เหล็กนิ้วคูณนิ้วก็มี
มาจาก
วอไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างแต่มีหลายอย่างเลยค่ะพี่เครื่องมือช่างพี่ก็สามารถกดซื้อได้จากทาง Lazada ได้เลยจ่ายชำระเงินผ่านระบบ Lazada ได้เลยค่ะ ง่ายมากสะดวกมากๆบริการให้คุณถึงหน้าบ้านสบายขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วค่ะพี่ สบายขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วค่ะเป็นผู้รับเหมาใช่ไหมนอนสไลด์อะ สไลด์โทรศัพท์อยู่บ้านอะ
โอเคค่ะถ้างั้นเอาเข้าไปวางไว้ข้างในบ้านได้เลยค่ะ
ฉันอยากได้สี ฉันอยากได้เหล็ก
พร้อม
ฉันอยากได้หลังคาฉันอยากได้ผนัง พี่ สั่งได้เลยยุคนี้แล้ว หนูมีบริการส่งให้ถึงหน้างานเลยค่ะทุกอย่างจะมารวมกันอยู่ที่APLUS WATSADU ค่ะ <laughs> ทุกอย่างจะมารวมกันอยู่ที่APLUS WATSADU ค่ะ หนึ่งหน้างานอะ เราสามารถจะส่งให้พี่ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเหล็กยกเว้นพวกงานปูนงานอิฐหินดินทรายนะวาวไม่มี <laughs> นอกนั้นมีหมด เดี๋ยวไว้ รอบหน้าดีกว่า รอบหน้าเดี๋ยววาวจะมาแนะนำเป็นไม้เทียมให้นะคะ ไม้เทียมให้ดูคร่าวๆก่อน จะเป็นไม้เทียม WPC ค่ะ จะเป็นไม้เทียม WPC ค่ะ อ๋อลืมแจ้งโปรโมชั่นจะมีเหล็กกล่องซิงค์นะคะจัดโปรโมชั่นนะคะเหล็ก 1-1/4 ค่ะหรือเหล็กนิ้ว2นะ เหล็ก 1-1/4 ค่ะหรือว่าเหล็กนิ้ว2นะคะความหนามิล2ค่ะ ความหนา 1.2 นะคะจากปกติเส้นละ235 บาทนะคะ เหลือ229 บาทค่ะราคาก่อนแวตทั้งหมดนะคะราคาทั้งหมดที่วาวแจ้งในไลฟ์จะเป็นราคาก่อนแวตนะคะลูกค้าเหล็กกล่อง GI สังกะสีเหล็กกล่อง GI ซิงค์เหล็กกล่อง GI galvanize เรียกอะไรอย่างละกัน เหล็ก P ซิงค์ galvanize เหล็ก GI นิ้ว2คูณนิ้ว2นะคะ 1-1/4 ค่ะหนามิล2เส้นละ235 บาทลดเหลือ229 บาท เหล็กนิ้ว2คูณนิ้ว2ค่ะหนามิล2ลดเหลือเส้นละ229 บาทค่ะ เป็นราคายกมันนะคะ ราคาที่วาแจ้งไปทั้งหมดนี้เป็นราคาก่อนแวตนะคะลูกค้าถ้าใครสนใจหรือ อยากสั่งซื้อนะคะสามารถทัก inbox เพจเข้ามาได้เลยนะคะแคปหน้าจอที่ไลน์นะคะและก็ทัก inbox ได้เลยแคปหน้าจอที่หน้าไลน์นะคะแล้วก็ทัก inbox ได้เลยค่ะจะได้ราคาหน้าไลน์นะคะตัว CGA 3 นิ้ว CGA 3 นิ้วก็มีจัดโปรค่ะแต่ตอนนี้ราคายังไม่ออกนะเดี๋ยวยังไงบอมาแจ้งให้อีกทีนึง อ๋อมาแล้วมาแล้วโทษทีโทษที ตัว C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  แต่ตัวนี้จะเป็นเกรด GI นะถ้า GA จะเข้มกว่านี้หน่อยถ้า GA จะเข้มกว่านี้หน่อย ก็คือจะมีเป็นจัดโปรอีกตัวนะคะ จะเป็นตัว C GA ค่ะ เป็นเกรด P Zinc เหมือนกัน ขนาด 3 นิ้วนะคะ ขนาดหน้า 3 นิ้ว ความหนาที่2มิล3ค่ะ จัดโปรโมชั่นหน้าไลฟ์นะคะ 590 บาทต่อเส้นค่ะ ยกมัด 50 เส้นนะคะ 590 บาท ต่อเส้นนะคะ ยกมัด 50 เส้นค่ะ โปรโมชั่นหน้าไลฟ์นะคะ ตัว C 3 นิ้วส่วนใหญ่ก็เป็นงานหลังคาค่ะ ลูกค้า ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขายดี ส่งออกไปหลายประเทศแล้วค่ะ ลาวก็ส่งออกไปค่ะ เขาไปทำงานฟาร์มค่ะ ฟาร์มไก่ เอาไปทำงานฟาร์มไก่ ส่งกัมพูชาค่ะ ซื้อไปหลายล็อตอยู่ ตัวเนี้ย คิดดูพี่ขนาดเมืองนอกเขาอะยังเขาเรียกอะไรต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านเขายังไว้ใจเหล็กไทยเลยทำไมคนไทยจะไม่ไว้ใจเหล็กไทยอะ เหล็กไทยดีนะพี่ ราคาก็ถูก เราไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลย เขายังอยากจะมาซื้อบ้านเราเลย ให้เราส่งไปให้อะ เขายังอยากซื้อของบ้านเราเลยให้เราส่งไปให้เนี่ย จัดโปรโมชั่นนะคะ C 3 นิ้วนะคะ หนา2มิล3ค่ะ เส้นละ 590 บาทราคาก่อน VAT นะคะ ยกมัน 50 เส้นค่ะ ยกมัน 50 เส้นค่ะ หรือถ้าพี่มี volume เยอะกว่านี้นะ เดี๋ยววาวดูราคาให้ โปรโมชั่นหน้าไลฟ์นี่ก็พิเศษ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 ที่สุดบนโลกใบนี้แล้วจริงๆพี่ ก็เดี๋ยววาวขอจบไลฟ์ไปก่อนนะ แต่เดี๋ยวสรุปให้ค่ะ ก็คือวันนี้ขึ้นไลฟ์เราจัดโปรโมชั่นอยู่ 3 รายการนะคะ ก็จะมีเป็นตัว C GA 3 นิ้ว หนา2มิล3ค่ะ โปรโมชั่นหน้าไลฟ์590 บาท 590 บาทต่อเส้นค่ะ C 3 นิ้วนะ C P Zinc galvanize นะคะ 3 นิ้ว แล้วก็ที่จะมีจัดโปรอีกก็คือจะเป็นเหล็ก GI เหล็ก P Zinc ก็ P Zinc เหมือนกัน นิ้ว2คูณนิ้ว2ค่ะ นิ้ว2คูณนิ้ว2ค่ะ 1-1/4ค่ะลูกค้า 1-1/4หนามิล2นะคะ 1-1/4หนามิล2เส้นละ229 บาทก่อน VAT ค่ะ เหล็กสังกะสีเหล็ก P Zinc นะคะ 1-1/4ค่ะ หนา มิล2นะคะ เหลือเส้นละ229 บาทต่อเส้นค่ะ ราคาก่อน VAT นะคะ แล้วก็มีอีกรายการหนึ่งที่จัดโปรตัวสุดท้ายใช่ไหม จะเป็นเหล็ก hot dip galvanize ค่ะ hot dip galvanize ค่ะ2คูณ2นะคะ2มิล3มกนะคะ ปกติเส้นละ1,222 1,280 บาทค่ะ ลดเหลือ 1,152 บาทค่ะ เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจ นะคะ สามารถแคปหน้าจอแล้วทัก inbox ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้แอดมิน แจ้งสต็อกแล้วก็คิวจะส่งกลับให้อีกทีนะคะ นะคะ ลูกค้าขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ไว้เดี๋ยวถ้าวาวจะขึ้นมาไลฟ์อีกเมื่อไหร่เดี๋ยวไงวาวจะแจ้งไว้ให้ทางหน้าเพจนะคะ รอบหน้าจะมาไลฟ์เป็น ไม้เทียมค่ะ เป็นแนะนำวัสดุเป็นไม้เทียมนะคะ แล้วก็งานตกแต่งบ้านนกดาวต่างๆ ไม้เทียมลามิเนตกระเบื้องยางนะคะ ไว้เจอกันอีกที รอบหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ APLUS WATSADU ด้วยนะคะ ถ้าหากลูกค้าสนใจ อยากติดตามโปรโมชั่นต่างๆ สามารถแอดไลน์ Official ไว้ได้เลยนะคะ ลูกค้าติดตามโปรโมชั่นต่างๆ ได้ทาง LINE แอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ